รัฐบาลแจ้งไทม์ไลน์เฟส2ไม่มีสมาร์ทโฟน ย้ำไม่ต้องกังวล พร้อมโอนรัฐบาลเขาดาวนะครับผมแจก 10,000 บาทกลุ่มเฟส2จันนี้ 27 มกราคม 68 แจ้งไทม์ไลน์กลุ่มอายุ 60 ปีไม่มีสมาร์ทโฟน ย้ำไม่ต้องกังวล วันนี้ 25 มกราคม 68 นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุหรือโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเฟส 2 โดยย้ำว่ารัฐบาลพร้อมโอนเงินเช้าวันจันทร์ 27 มกราคม 68 ไม่มีการเปลี่ยนแปลง รัฐบาลยืนยันว่าคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปจะได้รับเงินตามโครงการเพื่อนำเงินไปใช้จ่ายโดยรอบนี้มีประมาณ 3 ล้านคนได้มีโอกาสได้รับการสนับสนุนเงินอย่างทั่วถึงนายจิรายุกล่าวนะครับนายจิรายุกล่าวว่าสำหรับกลุ่มอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปนะครับผมหรือกลุ่มคนอายุ 70-80 ปีที่ติดปัญหาการใช้สมาร์ทโฟนขอให้ลูกหลานช่วยเหลือเพื่อรักษาสิทธิ์ที่ควรจะได้รับในโครงการนี้ขณะเดียวกันกลุ่มอายุ 60 ปีขึ้นไปแต่ไม่มีสมาร์ทโฟนยืนยันว่าไม่ต้องกังวลรัฐบาลขอดำเนินการโอนเงิน 10,000 บาทให้กลุ่มเฟส 2 แล้วเสร็จในวันที่ 27 มกราคม 68 รวมถึงกรณีที่จ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จในครั้งแรกจะมีการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำซ้อนหรือว่ารีทายให้แก่กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวจำนวน 3 ครั้งจนครบจำนวน 3 ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับแต่หากจบรอบการโอนเงินซ้ำ3ครั้งและผู้ที่ได้รับสิทธิ์ได้เงินน้อยกว่าจำนวนที่กำหนดเช่น 3 ล้านคนในเฟส 2 อาจได้รับเงินจริงอยู่ที่ 2.9 ล้านคนซึ่งรัฐบาลจะติดตามว่าทำไมกลุ่มเฟส 2 ที่คุณสมบัติเข้าเกณฑ์รับสิทธิ์แต่ไม่ได้รับเงินมีสาเหตุเกิดจากอะไรจากนั้นรัฐบาลจะดำเนินการต่อไปหากพบเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะสามารถดำเนินการได้ในรูปแบบใดจากคน 3 ล้านกว่าคนสมมุติว่าจ่ายไป 2,999,000 คนนะครับผมเหลืออีก 10,000 คนหรือ 1,000 คนอันนี้รัฐบาลจะไปกำหนดต่อว่าผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะสามารถดำเนินการได้แบบไหนอย่างไรนะครับผมแต่ยืนยันว่าจันนี้พร้อมโอนนะครับผมนายจิรายุกล่าว